นี่วัดระฆัง อยู่ด้านซ้ายเอ้ยด้านขวามือ นี่เลย เข้าด้านหน้าดีกว่า ไปทำบุญ มาถึงนี่แล้วก็คือต้องมานะ ใครมาวัดวังหลังมาวังหลังแล้วก็ต้องมา ฝั่งด้านนี้เป็นของโรงเรียนสตรีวัดระฆังนะครับ ด้านขวาไปวัดระฆังเลย ไปไหว้พระทำบุญกันก่อน ตอนนี้ออกมาด้านหลังโหลมแรงมาก นี่สวยมาก โอ้โห มุมได้มากเลยตรงเนี้ย สวยมาก เฮ้ยสวยมากเลย มุมเนี้ยสวยมาก โอ้โหสุดยอด ไปเดี๋ยวเราเข้าไป ด้านในพระอุโบสถก่อนนะครับทุกคน ไปไหว้พระ ไหว้พระไหว้พระไหว้เจ้าก่อน โอ้ ต้องไปเข้าทางนู้นปะ ว้าว อย่างสวย โอ้ ทุกคน ดูบรรยากาศนะ เราจะพามา ไหว้พระ ด้านใน นี่อีกจุดหนึ่ง สาธุ สาธุ และด้านหลังเป็นแบบ ทำบุญนะครับ นี่จะมีพระอีกหนึ่งรูปอีกหนึ่งองค์ อยู่ตรงนี้ สาธุ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดู ด้านหลัง เนี่ยเขาจะมีเขียนว่าบ่อน้ำมนต์อยู่ ไม่รู้ แล้วคือเขาก็ชี้มาบอกว่าบ่อน้ำมนต์แล้วก็ชี้ไปนู่นแล้วก็อย่าบอกนะว่าชี้ไปก็คือชี้ไปทางออก โอ้โห แล้วเดินมาซะอ้อมเลยอะ ไหนอะ อันนี้ไปสุขา ห้องสุขาอ๋อเนี่ยห้องสุขาใครมาวัดเนี่ยมาห้องสุขาตรงนี้ได้ เปิด 7 โมงถึง 6 โมงเย็น บ่อน้ำมนต์นี่ปะ ไหน นี่ไหว้พระ สาธุ สาธุ สาธุสาธุสาธุ อ๋ออยู่ข้างใน สาธุ ตอนนี้เรามาถึงบ่อน้ำมนต์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ เข้าไปได้ถอดเกิบ
เห็นไหมบอกแล้วว่ามันไม่ให้ถอด
เอ้าก็ต้องถอด
เมื่อกี้บอก
เป็นยุงเป็นยุงเหรอ
พูดอะไรไม่เคยจะฟัง
โอ้โหเย็นมากเลย โอ้เย็นมาก
กรุณา ปิดก๊อกให้สนิท
นี่คือ ห้ามนั่งห้ามปีน
อ่างน้ำมนต์แบบไหน
อ๋อ ไปไหว้พระตรงนี้เป็นบ่อน้ำมนต์
ห้ามปีนขึ้นนะ
มาไหว้พระตรงนี้ สาธุสาธุ อันนี้ก็จะเป็นแบบสวดคาถาชินบัญชร มีในบริเวณบ่อน้ำมนต์ของวัด โอ้โห เขามีแบบเหรียญต่างๆเนาะ รุ่นอนุสรณ์100 ปีพ.ศ. 2515 บาท นานมาก มีเหรียญต่างๆรุ่นอนุสรณ์122 ปีพ.ศ. 2537มีเหรียญแบบต่างๆเยอะแยะเลยปะ ด้านในเย็นมากคน ด้านนอกร้อนมากด้านในแบบโอ้โหฉ่ำเลย นี่ มีบ่อน้ำมนต์ ก็คือหยิบถุงมีถุงบริการได้แล้วเรียบร้อย ได้น้ำมนต์มาแล้ว นี่คือแบบว่าบ่อน้ำมนต์นะฮะ ปัจจุบันอันนี้ปัจจุบันก็คืออาจจะมีแบบการสร้างอะไรต่างๆนานา สร้างอาคารครอบทับแล้วแต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นแบบนี้ บ่อน้ำมนต์ของเจ้าประคุณสมเด็จพุทธจารย์โตบ่อเดิม ก็จะเป็นแบบแค่เป็นบ่อน้ำแล้วก็มีอิฐอยู่รอบๆนะครับแต่ตอนนี้ก็คือมีการแบบ บำรุงก็คือทำเป็น อย่างดีแล้วนะนี่เป็นบ่อ ไป เรียบร้อยทำบุญเรียบร้อยแล้วก็ไป ทำบุญเรียบร้อยแล้วก็ไปเจอข้างในเย็นๆอ่ะ นี่หลังจากที่แบบว่าเดินไปบ่อน้ำมนต์ครับแล้วก็ เดินย้อนกลับมาฝั่งทางนี้ ก็จะเป็น ทางออกหน้าวัดนะครับแล้วก็อยู่ตรงข้ามโรงเรียนสตรีอยู่ติดกับโรงเรียนสตรีวัดระฆังนะครับที่เราเดินออกมา ประมาณนี้นะครับสำหรับ การมาไหว้พระ นี่ วัดระฆังนี่ระฆังด้านหน้าใหญ่มาก ระฆังใหญ่ ถ้าใครแบบจะมาทางนี้ก็ได้นี่เดินอยากจะเอ้า ทำไมนกยังทำอย่างเงี้ย <laughs> เกือบโดนหัว <laughs> นกท้องเสีย <laughs> ปล่อยมาซะแบบว่าโอ้โหนี่ตรงนี้สวยเดียว จะพาแบบทุกคนดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนเนี่ยวัดระฆังก็คือมีระฆังอุ้ยตรงนี้เรายังไม่ได้เข้าเลยนะ เขาไม่ได้เปิดปะ เนี่ยอาคารเนี้ย
เนี่ยถ่ายมุมนี้
มุมนี้มันเป็นมุมแบบว่าที่เห็นแบบว่าโดยรวม ทั้งหมดสวยงาม ตามท้องเรื่องมีนกบินผ่านด้วย คนเริ่ม มาไหว้พระทำบุญกันเยอะขึ้น ประมาณนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวเราก็หลังออกจากวัดเอ้ยตรงนี้จริงๆมันมีแบบแต่ก่อนเขามีขายอาหารด้วยนะขายอาหารให้อาหารปลาแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่ขายแล้วนะจะถ่ายเหรอ